ท่านผู้ชมคะช่วงเวลานี้นะคะคนไทยเดือดร้อนกันทั่วหน้าค่ะทิพยประกันภัยเขาจัดกิจกรรมทิพปันอิ่มน้ำใจชาวทิพย์หลั่งไหลสู้ภัยโควิดโดยรวบรวมเงินบริจาคส่วนตัวนะคะทั้งจากผู้บริหารและพนักงานที่ต้องการจะแบ่งปันนะคะเพื่อนำไปซื้ออาหารข้าวกล่องน้ำดื่มมอบให้กับผู้เดือดร้อนนะคะมอบกันมานานกว่า1เดือนแล้วค่ะ ดร.สมพรสืบถวิลกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่ คุณวิชุดาไตรธรรมที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการใหญ่พร้อมผู้บริหารและพนักงานทิพยประกันภัยเข้าร่วมกิจกรรมนี้การมอบอาหารเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนโดยมีพันตำรวจเอกสุธีเสน่ห์ลัคนาผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆร่วมกิจกรรมณบริเวณตู้ปันสุขสถานีตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆค่ะ